คุณอยากได้ลูกดีๆคุณให้คำจำกัดความแล้วหรือยังว่าลูกดีๆน่ะนิสัยอย่างไรถ้าคุณยังตอบไม่ได้แล้วฝันอยากจะได้ลูกดีชาติหน้าก็ไม่ได้ อย่าว่าแต่ชาตินี้ ทำดีๆให้ลูกดูฝากเอาไว้มีอยู่5 ข้อ 1ทำความสะอาดให้ดีตั้งแต่หัวยันเท้าสะอาดให้ลูกดูแล้วก็สอนให้ลูกทำความสะอาดด้วยตัวเองไม่ใช่ให้คนใช้ทำเพราะนั่นคือมาตรฐานความประณีตที่จะติดตัวลูกไปจนตายถ้าคุณละหลวมตรงนี้คุณฆ่าลูกทิ้งตั้งแต่ยังเล็กอยู่แล้ว 2จัดระเบียบเข้าของทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกดูและก็สอนให้ลูกทำเป็นเช่นกันไม่อย่างนั้นไอ้นนก็แม่ทำให้ไอ้นี่ก็แม่ทำให้ไม่ใช่ 3สุภาพยิ่งอยากได้ลูกน่ารักเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องสุภาพกับลูกเท่านั้นก็คุณต้องเป็นต้นแบบนะ โมเดลต้องมี 4ตรงเวลาไม่ต้องมากินนอนตื่นขับถ่ายตรงเวลาเดี๋ยวว่าจะติดเกมติดโน่นติดยังไม่ต้องพูดคุณตรงเวลาดีแล้วหรือยังแล้วก็สุดท้ายสำรวมใจทำไง สวดมนต์ก่อนนอนบ้างแล้วยัง นั่งสมาธิบ้างแล้วยังเพราะนี่คือเป็นวิธีทำให้ใจใสๆแบบอินเตอร์เลยคุณทำแล้วหรือยังแค่นี้เอง ทำดีๆให้ลูกดูก่อนนี่คือสิ่งแรกถ้าตรงนี้ได้อย่างอื่นไม่ยาก